สวัสดีค่ะ นีฮาว ซินเจา สบายดี วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูนิดหน่อย ในการเรียนการสอนออนไลน์ สัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วยที่ สิบหก หน่วยศาสนาที่หนูรู้จัก หน่วยที่ สิบหก หน่วยศาสนาที่หนูรู้จัก เดี๋ยวเรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาคริสต์ สาม ศาสนาอิสลาม สี่ วันสำคัญทางศาสนา และ ห้า การปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนา เรามาทบทวนเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาของเรา ศาสนาพุทธนะคะ สอนให้คนเป็นคนดี รักษาศีลห้านะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์กันค่ะ ศาสนาคริสต์ ประวัติศาสนาคริสต์ เมืองนาซาเรตเป็นสถานที่ประสูติของพระเยซู พระเยซูประสูติในรางหญ้า ที่กำเนิดภายหลังพุทธศาสนา ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี ณ ดินแดนประเทศปาเลสไตน์ปัจจุบัน ซึ่งศาสนาคริสต์นี้จะสืบทอดมาจากศาสนายูดาห์ โดยจะเชื่อว่ามีพระเมสสิอาหรือพระคริสต์มาเกิดเพื่อช่วยเหลือชาวยิวที่ถูกกดขี่ครอบงำอยู่ในขณะนี้ สอง สิ่งเคารพสูงสุด มีความเชื่อว่ามีเทพเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งมีชื่อว่าพระยะโฮวา สามารถดลบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ สาม พระศาสดาก็คือพระเยซู ทรงอ้างว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรของพระเจ้า ที่มาไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ตามคำสอนของศาสนายูดาห์ จึงทำให้ชาวยิวที่นับถือศาสนายูดาห์ไม่พอใจและได้ยุยงให้ทางกรุงโรม ซึ่งปกครองชาวยิวอยู่ในขณะนั้น จับตัวพระเยซูไปทรมาน ด้วยการตรึงไว้บนไม้กางเขน และทุบตีจนตาย สี่ จุดหมายสูงสุด การได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ โดยมีความเชื่อมาดั้งเดิมว่าจะมีพระเมสสิอา พระคริสต์มาเกิดและมาช่วยไถ่บาป ให้มวลมนุษย์พ้นจากบาป ห้า ผู้สืบทอด มีนักบวชหรือบาทหลวงที่ทำหน้าที่เผยแพร่และไถ่บาปประจำอยู่ที่โบสถ์คริสต์ โดยทุกวันอาทิตย์จะมีผู้มาสวดมนต์และสารภาพบาปต่อบาทหลวง ซึ่งวัดของเราชื่อว่าวัดพระมารดานิจจานุเคราะห์ มีบาทหลวงเอกชัยชินโคตรเป็นผู้ดูแลวัด หก หลักคำสอน จงรักเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองตามหลักธรรมคำสอน และเจ็ด สรุปหลักคำสอน ปรัชญาแห่งความรัก คือรักพระเจ้า รักครอบครัว และรักเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง เรามาดูกันนะคะว่าคุณค่าพระวรสารที่พระเยซูให้ไว้สำหรับหน่วยการเรียนรู้หน่วยนี้คืออะไร ความรักพระเยซูพระโทษทีค่ะ พระเยซูสอนให้เรามีความรักแท้ รักต่อศาสนา รัก รักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่เห็นแก่ตัว ต่อไป ความเมตตา พระเยซู เจริญชีวิตที่เป็นแบบอย่างของความเมตตา พระองค์เมตตาต่อทุกคน คนเจ็บ คนป่วย คนตกทุกข์ได้ยาก และคนด้อยโอกาส พระองค์ร่วมทุกข์กับคนที่มีความทุกข์ เข้าถึงความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่น สำหรับวันนี้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์คร่าวๆ คุณครูได้นำมาสอนและให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ นั่นก็คือ ทักษะภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาและเปิดพร้อมๆกัน เราจะมาอ่านคำศัพท์และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ He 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 คือเขาผู้ชาย She she คือเขาผู้หญิง เธอผู้หญิง It ใช้กับมันสัตว์นะคะ It คือมันใช้กับสัตว์สิ่งของนะคะ Singer แปลว่านักร้อง Rabbit คือกระต่าย Soldier คือทหารนะคะอ่าเรามาดูรูปภาพรูปนี้เป็นรูปนักร้อง ตรงนี้เขาเป็นผู้หญิงเราต้องเอาอะไรมาเติมคะ She S H E she she is a เขาเป็นนักร้อง She is a singer เอา singer มาเติมตรงนี้นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ She is a singer. She is a singer เพราะว่าเขาเป็นนักร้องคนเดียวใช้กับ a นะคะ อ่าอีกรอบค่ะ She is a singer แปลว่า เธอหรือเธอผู้หญิงคนนี้เป็นนักร้อง ต่อไปค่ะกระต่ายใช้กับอะไรคะ It ค่ะ It คือมันนะคะ มัน It is a มันคืออะไรคะลูก Rabbit นะคะ เอา rabbit มาใส่ตรงนี้นะคะ It is a rabbit. It is a rabbit นะคะ It is rabbit นะคะ rabbit กระต่ายตัวเดียวใช้กับ a นะคะ ต่อไปนี่คือทหารอ่าเขาเป็นผู้ชายก็ต้องใช้คำว่า he. He is a soldier. He is a soldier นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงาม มีแค่สามภาพระบายให้สวย และถ่ายรูปตอนที่เด็กๆทำงานมาส่งครูหน่อยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ